ให้เขาลองมาตั้งเป็นองค์กรไหมพี่น้อง เป็นองค์กรเป็นมูลนิธิเนาะที่ว่าสามารถตรวจสอบได้ทั้งสองฝั่งเนาะ <coughs> เฮ็ดให้มันถูกกฎหมายนะพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ และสิมีไผสิออกมาเฮ็ดเพิ่นพี่น้องว่า กราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมอีกแล้วนะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมามาล่มมาคุยกันเนาะ เรื่องที่เป็นกระแสเนาะในตอนนี้เนาะก็มีมายาวนานแล้วเนาะก็คือสายบุญพี่น้องเนาะ <coughs> สายบุญลาวอืมบางคนก็ว่าสายบุญทุนชาวบ้านเนาะบางคนก็ว่าขอทานออนไลน์ประมาณนี้พี่น้อง <coughs> แต่คลิปนี้ผมกับบ่ได้เอ่ยชื่อถึงไผบ่ได้พาดพิงถึงไผนะครับบ่ได้ไปแซะไปเหน็บแนมผู้ใดนะครับ แต่ผมเห็นแล้วผมก็อยากเอามายกประเด็นขึ้นมาเว้าเนาะมาพูดมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องคิดอะไรกับเรื่องนี้พี่น้อง ก่อนเฮาสิไป ไปร่วมไปคุยกันนั้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะเฮาไปเข้าเรื่องกันเนาะพี่น้องเนาะเรื่องมันก็มีอยู่ว่าสายบุญหรือว่ายูทูบเบอร์ลาวพี่น้อง อืมยูทูบเบอร์ลาวคือ อันเจ้าพวกนี้นะมันจะทำเป็นขบวนการพี่น้องทำอินมันก็มีผู้หนึ่งเนาะผู้หนึ่งผู้สองผู้สามผู้สี่ห้าหกเจ็ดก็มีหลายหลายขึ้นมาเนาะที่ว่าอยากเป็นสะพานบุญว่าสันซาเนาะแต่ว่าเจ้ามีความเมตตาเนาะอยากช่วยเหลือเนาะเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมชาติอันนี้ก็บ่ผิดอันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำพี่น้องแต่ว่าบางครั้งเห็นแล้วเนาะมันก็บ่สมเหตุสมผลเนาะอีกอย่างเห็นแล้วมันก็น่าสมเพชเวทนาพี่น้องเนาะอันอันพวกนี้นะที่จะมีอยู่ว่าเป็นสร้างคอนเทนต์คอนเทนต์ไปถ่ายพี่น้องไปถ่ายคลิปเนาะตามบ้านตามเฮือนอีหยังต่างๆของคนคนลาวที่ทุกข์ยากว่าซั่นจ้ะสมมุติว่าครอบครัวนางเอเนาะเออแล้วก็ไปถ่ายนางเอทุกข์ยากเด้ขาดเขินเฮือนชานบ้านช่องเนาะหยังก็ทุกข์ยากบ่มีอยู่มีกินสินะแล้วก็สิมีเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยหรือว่าผู้เฒ่าเอามานั่งเฮียงข้างแล้วก็ถ่ายถ่ายคลิปมันนะเพื่อหยังเพื่อเรียกร้องความสงสารพี่น้องเนาะ ความสงสารจาก เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เขาแหละที่ที่เบิ่งคลิปมันแหละเนาะว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหรือว่าคนลาวแหละที่อยู่ต่างแดนฮะแล้วก็ทายว่าจังซั่นจังซี่เฮ็ดอันใดก็ได้อะอันพวกนี้นะเฮ็ดให้คนเบิ่งแล้วอีดูสงสารพี่น้องแล้วก็เปิดรับบริจาคเออเปิดรับบริจาคเนาะว่าแบบว่าไผผู้ใหญ่ใจดีไผอยากอยากช่วยครอบครัวนางเอเนาะก็ติดต่อบริจาคเงินเนาะน้อยหลายอีหยังก็บ่ฮู้นำเขาเนาะและในที่นี้เวลาที่เฮาเอาเงินไปบริจาคหรือว่าเอาเงินไปช่วยเหลือนี่นะให้คิดถึงอยู่บ่ครับอืมคิดถึงที่ว่าเงินที่ผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปเพิ่นเมตตาสงสารเพิ่นบริจาคไปให้แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆแต่เห็นแล้วมันก็บ่ค่อยมีประโยชน์นะบ่ค่อยมีประโยชน์พอปานใดเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเอาเงินไปให้เขาก็ต้องบอกต้องสอนเขานำเนาะว่าให้เขาเห็นคุณค่าของเงินเนาะก่อนที่เงินแต่ละกีบแต่ละบาทกว่าสิหาได้มันบ่แม่นง่ายเด้พี่น้อง <coughs> มันบ่แม่นง่ายเด้เงินที่เพิ่นให้ไปแล้วเราต้องใช้มันให้มันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงอันนี้อีหยังไปมอบแล้วแล้วก็แล้วไปพี่น้อง <coughs> แล้วก็ไปถ่ายอีกคนหนึ่งครอบครัวหนึ่งเนาะถ่ายหมุนเวียนอยู่นั่นแหละอืมแบบเป็นละครน้ำเน่าซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซากอืมแบบเดิมๆแบบบ่มีหยังดีขึ้นเด้แบบนี้ถ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะเพราะหยังเพราะคนที่ถูกช่วยเหลือน่ะมันสิติดนิสัยแบมือขออย่างเดียวอ่ามันสิติดนิสัยเด้เออต้องท่าให้เขามาช่วยอย่างเดียวเหตุการณ์เฮ็ดงานก็พอปานนั้นแหละอันนี้สิบอกให้พี่น้องผู้ทุกข์ยากอยู่ที่ชนบทลาวน่ะเขาบ่ค่อยกระตือรือร้นเด้พี่น้อง <coughs> แบบอยู่แบบใดก็อยู่ไปแบบนั้นแหละบ่กระตือรือร้นหาอีสังมีคนมาช่วยนี่โอ้ยยิ่งหนักไปกว่าเก่าพี่น้องยิ่งแบบขี้เกียจท่าให้รอคนมาช่วยเหลืออย่างเดียวแบมือขออย่างเดียวจังซี่เห็นแล้วก็น่าบ่น่าสงสารพี่น้องน่าสมเพชเวทนาเห็นแล้วก็รู้สึกอายเนาะอาจสิว่าขอทานออนไลน์ก็บ่ต่างหยังกับนั่งขอทานข้างถนนแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นขอทานออนไลน์ซื่อๆพี่น้องเนาะ อืมแต่คนที่ช่วยนี่เขาบ่ค่อยฮู้ดอกว่าเบื้องหลังขบวนการแบบนี้มันเป็นจั่งใดเนาะ และในที่นี้เวลาเอาเงินไปบริจาคควรบอกควรสอนเขาเนาะบ่แม่นว่าเอาไปให้แล้วแล้วก็แล้วบอกสอนเขาว่าเงินเนี่ยเอาไปใช้หยังที่ให้เกิดประโยชน์บ่ว่าจะเป็นให้เขาซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อวัวซื้อควายอีสังมาเลี้ยงเนาะให้มันเป็นเศรษฐกิจครอบครัวเนาะอืมเศรษฐกิจพอเพียงอีสังก็ว่าไปแต่อันนี้อีหยังเออเอาให้แล้วแล้วก็แล้วไปเห็นแล้วมันบ่คือหั้นนะพี่น้องเนาะมันบ่คักบ่แน่ในใจมันบ่สมเหตุสมผลพอปานใดเนาะอันนี้เอาเงินไปให้เขาน่ะบ้านนอกลาวน่ะเขาบ่มีแนวคิดจักสร้างอีสังหรอกพอได้เงินแล้วก็ซื้อกินซื้ออีสังวันๆไปวันๆนั่นแหละปกติบ่คิดว่าสิเอาไปลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่มาเป็นมาเลี้ยงมาหยังมาค้ามาขายหยังเศรษฐกิจครอบครัวเขาบ่คิดดอกเขาจะแบมือขออย่างเดียวคนพวกนี้แต่บางครั้งเฮาน่าจะซอยน่ะช่วยนะเฮาช่วยน่ะช่วยได้แต่เฮาควรเบิ่งว่ามันสมเหตุสมผลที่จะช่วยหรือบ่เนาะอืมอันนี้ละครน้ำเน่าอีสังคอนเทนต์ซ้ำๆซักๆนั่นแหละคือเก่าบ่ไปบ่มาก็หมุนเวียนอยู่นั่นแหละเนาะเงินก็เอาไปให้แล้วก็เบิดนานๆก็ไปเอาให้มาอีกเนาะเพื่อสร้างคอนเทนต์ให้สร้างความสงสารเพื่อเพื่อเรียกเรียกร้องความสนใจจาก เอฟ ซี เขานั่นแหละเนาะ <coughs> อันนี้ผมก็เบิ่งมาโดนแล้วผมก็บ่ได้มีเจตนาอีหยังที่จะไปเสะไปว่าหยังอยากออกมาเว้าเนาะและในที่นี้ถ้าคิดว่าให้เขาลองมาตั้งเป็นองค์กรไหมพี่น้องเป็นองค์กรเป็นมูลนิธิเนาะที่ว่าสามารถตรวจสอบได้ทั้งสองฝั่งเนาะ <coughs> เฮ็ดให้มันถูกกฎหมายนะพี่น้องลองเบิ่งเนาะและสิมีไผสิออกมาเฮ็ดเพิ่นพี่น้องว่าคือว่าบ่มีไผอยากเฮ็ดคันเป็นแบบซี้เนาะคันแบบว่าตรวจสอบได้เป็นองค์กรบ่มีไผคิดอยากเฮ็ดดอกเพราะว่าเงินคำนี่มันบ่เข้าไผออกไผพี่น้องบัดนี้เฮาบัดนี้พวกนี้ก็ช่วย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 อยู่นั่นแหละก็มีเงินบริจาคหลายหลายๆเด้พี่น้องบัดนี้ข้อสงสัยอยู่ที่ว่ามันสิมีผลประโยชน์เข้ามาบ่อ่าบัดนี้มันสิเว้าเรื่องผลประโยชน์เด้เฮ็ดฟรีบ่มีไผเฮ็ดดอกพี่น้องอันนี้เว้าได้เขาคือสิบ่เฮ็ดดอกเฮ็ดให้ฟรีๆน่ะบ่มีดอกมันต้องมีผลประโยชน์อันนี้ก็บ่ว่าเนาะแล้วแต่สิเฮ็ดเนาะอืมแล้วมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นดีอีกฝั่งหนึ่งก็บ่เห็นดีเนาะตอนนี้มันก็เป็นข้อถกเถียงกันอย่างหลวงหลายที่เกิดขึ้นกับสายบุญทุนชาวบ้านขอทานออนไลน์พี่น้องเออ อันนี้เฮ็ดอีสังมันมันบ่เป็นชิ้นเป็นอันนะพี่น้อง มันบ่เป็นชิ้นเป็นอันนะ แบบท่านใดท่านเฮ็ดเนาะ เออ เฮ็ดแล้วมันบ่โอเคมันบ่สมเหตุสมผลพอปานใด อัน ที่จะออกมาเว้านี่มันผมก็บ่ได้มีอิหยังหลายหรอกเนาะที่ว่าจะออกมา ออกความคิดความเห็นเนาะมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะผมก็บ่มีความรู้อีสังที่จะไปวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์อีสังเขาหรอกเนาะ แต่เห็นแล้วแต่ผมก็อยากแบบอยากออกมาบอกว่า บางครั้งเนาะ เราควรเลือกความถูกต้องมากกว่าคำว่าสงสารเด้พี่น้อง อันนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ